เคยทำแบบนี้หรือเปล่าหนึ่งก็คือตั้งเหรียญไว้ เคยทำหรือเปล่านะยากนะเนี่ย ต้องเป็นพื้นที่เรียบๆเลยนะเนี่ย โอ้ย ยากเหมือนกันนะเนี่ยโอ้ย อ่าแบบนี้โอ้ยล่วงทุกคนไม่เป็นไรนะใครเคยทำบ้าง นะ
กินอีกไหมเนี่ยข้าวเนี่ยไข่เนี่ย
ใครเคยทำบ้าง
เอาไหมไข่มาเร็ว
นะทุกคน อีกอย่างหนึ่งก็คือนะนะนะ นี่ทุกคนแบบนี้ทุกคน
ไข่ไข่มะละกอ
ใครเคยทำหรือเปล่า
ไข่ไข่มะละกอส้มส้ม
นี่เนี่ยทุกคนแบบเนี่ยเราต้องแบบเราจะทำแบบนี้ใช่ไหมทุกคนเนี่ยเราจะทำแบบ แบบเนี้ยเราจะทำแบบเนี้ยเอาวันนี้นี่นะทุกคนมันไม่มีตัวเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยแล้วทุกคนเนี่ยมันจะแบบ ไปนู่นเลยทุกคน นี่ทุกคนเห็นหรือเปล่าเมื่อกี้นะทุกคน สามก็คือนี่นี่นี่สามก็คือคุณเคยทำหรือเปล่าเดียเดินห้ามเหยียบเส้นตรงนี้ทุกคนมามามา เคยทำหรือเปล่าเคยทำหรือเปล่า นี่นี่ใช่ไหมเส้นนะ อย่าเดินเหยียบฮึบ ฮึบเว้ย ฮึบ ฮึบฮึบฮึบนะทุกคนเคยทำหรือเปล่า ห้ามโดนเลยนะ ชึบปะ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 ชึบ แล้วทุกคนนะแค่นี้แหละนะทุกคน บ๊ายบาย